สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งเหมือนพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนำนำมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับ เป็นเสือหลวงพ่อเรือนนะครับนี่วัดคลองด่านนะ นี่นะครับ นี่นะครับก็นะครับ เอกลักษณ์ท่านชัดเจนนะครับเนาะแกะนะครับเป็นกระดูกนะครับเนาะกระดูกเสือแกะนะครับเนาะนี่ นะครับ แล้วดูความเก่านะครับเนาะ ความเก่าก็นะครับยุคเดียวกับหลวงพ่อปานคลองด่านนั่นแหละนี่ นะครับดู นี่นะครับ เพราะนะครับ หลวงพ่อเรือนนะวัดคลองด่านท่านเป็นสหธรรมิกนะเป็นเพื่อนครับนะครับเป็นเพื่อนนะครับเป็นเพื่อนกับหลวงพ่อปานคลองด่านนะเป็นทั้งเพื่อนทั้งศิษย์นะครับเนาะแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสต่อจากหลวงพ่อปานคลองด่านด้วยนะ นะครับก็คือท่านเป็นเพื่อนกันตั้งแต่บวชนะครับแล้วท่านก็ออกธุดงค์ไปด้วยกันนะครับไปหาหลวงพ่อแตงวัดอ่างศิลาด้วยกันนะครับแต่นะครับเนาะ คือหลวงพ่อเรือนท่านนะครับเนาะท่านเหมือนแบบนะครับ พื้นฐานท่านไม่กล้าแข็งพอนะครับเนาะท่านก็เลยไม่ได้เรียนนะครับได้แต่หลวงพ่อปานคลองด่านได้เรียนวิชาเสือนะครับแล้วก็พอมาถึงที่วัดนะครับบางเฮียเนาะนะครับวัดคลองด่านนะครับ นะครับหลวงพ่อปานคลองด่านท่านก็เลยนะครับเนาะนะครับ สอนวิชาการทำเสือให้นะครับหลวงพ่อเรือนวัดคลองด่านนะครับนี่นะครับ ก็นะครับท่านเป็นนะครับ ทั้งเพื่อนทั้งศิษย์เอกนะครับเนาะของหลวงพ่อปานคลองด่านนะครับเนี่ยนะครับหลวงพ่อเรือนคลองด่านนะครับของท่านนะครับเนาะ ใช้ได้เหมือนกันนี่นะครับไม่มีนะดูความเก่านะครับนะ เป็นกระดูกนะนะครับเป็นกระดูกนะครับกระดูกเสือแกะนะครับ ก็ดูนะนะครับนี่ ดูภาพก่อนนะนี่ นี่นะครับนะนี่หลวงพ่อปานคลองด่านนะครับเห็นไหมครับหลวงพ่อเรือน นี่เป็นเพื่อนกันครับเป็นทั้งศิษย์เป็นทั้งเพื่อนนะนะครับแล้วก็เป็นเจ้าวาดต่อจากหลวงพ่อปานคลองด่านด้วยนะ นี่นะครับเห็นไหมครับนะของท่านนะครับกระดูกนะครับเนาะนี่ นี่เห็นไหมครับกระดูกนะครับเนาะนี่ สินท่านนะครับเนาะจะเป็นกระดูกนะครับเนาะ ก็คือนะครับเนาะตามตำรับโบราณโบราณนะครับนะครับนะศิษย์นะครับเนาะศิษย์ไม่ทับรอยอาจารย์ครับนะครับมันธรรมดาครับ เห็นไหมครับท่านก็เลยทับเป็นกระดูกนะครับเนี่ย วัดคลองด่านหลวงพ่อเรือนนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ นะครับศิษย์ไม่ทับรอยอาจารย์นะครับนะครับเขาก็ต้องสร้างพระนะครับเนาะเนื้อหาหรือไม่ก็พิมพ์ที่แปลกออกไปนะครับผมนะ มันธรรมดานะครับผมนะเหมือนนะครับเอาง่ายๆครับนะครับคตินี้มันมีมาแต่โบราณนะครับนะครับ พระดีๆมันก็เลยสูญหายไปเยอะสูญหายไปเยอะเพราะอะไรนะครับเนาะศิษย์สมเด็จโตถูกไหมครับท่านก็ต้องสร้างพิมพ์ต่างออกไปถูกไหมครับ ถูกไหมครับ แต่นะครับเนาะคนเซียนพระนะครับยุคนี้เนาะนะครับเนื้อหาเก่านะครับนะครับพิมพ์ไม่ใช่นะครับนะครับตีว่าอะไรครับเก๊เก่า นะครับทั้งๆที่โบราณโบราณนะครับเห็นไหมครับศิษย์ไม่รับไม่ทับรอยเท้าอาจารย์นะครับเนาะนะครับพิมพ์เขาไม่ทำเหมือนอาจารย์อยู่แล้วครับนะครับเนาะเหมือนหลวงพ่อเงินบางคลานเห็นไหมครับนะครับ อาจารย์ฟุ้งถูกไหมครับนะ หลวงพ่อน้อยนะครับเนาะเห็นไหมครับ จะมีพิมพ์ที่ต่างออกไปครับอาจารย์แจ้อย่างเงี้ยเห็นไหมครับพิมพ์ต่างออกไปครับนะครับหลวงพ่อพิษอย่างเงี้ยนะครับพิมพ์จะไม่เหมือนหลวงพ่อเงินเลย เห็นไหมครับแต่นี่เขามีประวัติรองรับไง นะครับแต่ไอ้ที่เก่าๆเราไม่มีประวัติรองรับนะครับคือเราไม่รู้อ่ะนะครับเราก็ไม่แบบนะไปตีเก๊สัวๆนะครับเก๊เก่าเก๊เก่าทั้งๆคือคุณไม่คุณแค่ไม่มีประวัติแต่เนื้อหาเก่า นะครับแต่การปฏิบัติมาแต่โบราณโบราณไม่ทับรอยเท้าอาจารย์ นะครับเออนะครับผมว่านะครับเนาะ พระดีๆมันสูญหายไปเยอะนะนะครับเพราะคนกลุ่มนี้นะนะครับอันนี้ความหมายผมนะ นะครับคือนะครับเนาะถ้านะครับเนาะ นะครับถ้ายังไม่รู้ประวัติก็เออแท้ไม่รู้ที่จะดีกว่าไหม ประมาณนั้นเองนะผมนะนี่นะครับเห็นไหมครับ ก็ดูไม่ทับรอยเท้าอาจารย์นะครับเนาะ นี่นะครับก็เป็นกระดูกนะครับเนาะสินท่านนะครับเนาะนี่กระดูกแกะนะครับ นี่นะครับกระดูกจะเป็นเนี่ยนะครับเราเห็นไหมครับจะเป็นเนี่ยเส้นๆนี่นะครับเนาะ เอกลักษณ์กระดูกนะ นี่นะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับเนาะ กระดูกนะครับผมนะ นี่นะนะครับผมเนี่ยก็เป็นกระดูกนะครับ สินท่านนะครับ นี่ เห็นนะครับเนาะกระดูกนะครับเนาะนะครับกระดูกจะเป็นวันหน้าหน่อยนะครับ เส้นเส้นนะครับ เนี่ยจะเป็นเหมือนเม็ดเล็กๆๆๆข้างในอ่ะเดี๋ยว นะครับก็ดูให้เป็นกระดูกแล้วก็ดูให้เก่านะไม่เว้ยไม่ไม่พี่นะครับนะครับ นี่นะครับดูความเก่าให้ถึงยุคนะครับผมนะ นะครับ ก็นะครับเนาะเช่นเคยนะครับเนาะก่อนจะลงกล้องกันนะครับ ก็นะครับพูดกันนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะในประเด็นดราม่าวงการพระเครื่องอะไรกันนะครับที่ ที่กระแสมาแรงก็น่าจะเป็นนี่นะครับเนาะดราม่าเนาะนะครับดราม่าเต่าสุขใจนะหลวงของหลวงปู่หลิวนะนะครับ ที่นะครับเนาะ นะครับ น่าจะคุณบูมเนาะนะครับเนาะมาว่าเก๊แท้อะไรอย่างเงี้ยมามาคือมาเปรียบเทียบนะครับเนาะนะครับ เก๊แท้นะครับเนาะ นะครับผมก็พูดนะครับเนาะตามหลัก ตาม ตามประสบการณ์แล้วกันนะครับที่ผมเคย เคยเจอมานะครับนะสำหรับเต่าหลวงปู่หลิวเนี่ยนะครับนะ ก็นะครับเมื่อในยุคก่อนนานแล้วนะครับนะครับนานแล้วตั้งแต่เฟสแรกๆแล้วนะครับ ผมได้เต่าหลวงปู่หลิวเต่าสุขใจนี่แหละนะครับเต่าสุขใจเนี่ยนะครับบล็อกบอลบล็อกอะไรเขานี่แหละนะครับนะครับก็ได้มาเหรียญหนึ่งนะนะครับ ก็ได้มาจากลุงเปียกนะนะครับลุงคือลุงเปียกนะครับก็คือนะครับตอนนั้นเขาให้มานะครับนะก็คือนะครับ ผมพูดตลอดนะนะครับผมมาจากเครื่องราง นะครับอย่างอื่นผมมาศึกษาทีหลังครับนะครับตอนนั้นเหรียญผมไม่รู้ครับนะครับแต่นะครับนะครับลุงเปียกนะครับ ก็คือนะครับคนที่อาจารย์ผมคนหนึ่งเนาะนะครับก็เฮ้ยเก่งเขารู้ว่าแบบผมนะครับเนาะ นะครับก็มีตอนนั้นเนาะนะครับที่บอกนะครับผมบ้าขายนะครับแล้วก็มีปล่อยพระมีอะไรนะครับ เขาบอกเฮ้ยเก่งเอาเอานี่ไปสิอะไรเงี้ยเออลุงเปียกคิดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมได้มาเหรียญหนึ่งเนาะนะครับ ก็ขอบตรงขอบตัดนะครับ ชัดเจนนะนะครับเนาะพระเออนะครับเนาะพระแท้ดูเนื้อหาดีอะไรดีนะครับนะ ก็ไปลงในกลุ่มเฟซนะครับกลุ่มใหญ่เลยนะครับสมาชิกเป็นแสนๆเลยนะครับ โอ้ยผมลงตอนเย็นอ่ะคนถามราคาผมยันเช้าอ่ะนะครับ โอ้โหน่าจะเกือบพันน่าจะเกือบพันเม้นต์ ถามราคานะครับเนาะ นะครับ ก็มีนะครับเนาะมีแอดมินกลุ่มเนาะนะแอดคือแอดคือแอดมินกลุ่มนะครับก็มาบอกว่า เม้นเดียวนะครับเนาะก็มาบอกว่าเก๊นะครับ นะครับแต่เขาก็ดีนะนะผมก็เก๊นะผมก็เลยถามว่าเอาดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับเพราะผมไม่ซีเรียสครับเพราะลุงเปี๊ยกเขาให้ผมมานะครับเขารับประกันแท้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเขายังไม่เอาตังค์ นะครับเขาบอกเอาเก่งเอาไปปล่อยก่อนนะครับแล้วได้เงินมาแล้วค่อยเอามาให้ลุงนะครับก็คนชอบพอกันนะนะครับผมก็เลยไม่ซีเรียสนะครับผมก็แค่ถามว่าเก๊ยังไง นะครับผมถามเพราะอะไรนะครับเนาะเวลาผมไปบอกกับลุงเปี๊ยกผมจะได้มีเหตุผลของผมนะ ผมเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ถามกวนตีนนะครับเนาะก็คือผมถามเพราะผมจะได้มีเหตุผลบอกต่อ นะครับนะ นะครับ ก็เออนะครับเนาะเขาก็นะครับก็รักแต่มันไม่ได้เอาข้อความแชทเก่ามามันนานหลายปีมากๆพี่เนี่ยตั้งแต่โอ้โหเฟซแรกๆนะครับ นะครับเขาก็ถามเขาก็บอกว่าประมาณแบบโค้ดไม่ใช่นะครับโค้ดนี้ไม่ใช่นะครับเนาะไอ้โค้ด ไอ้ไข่ปลารอบอะไรเขานี่แหละนะครับไม่ใช่นะครับนะ โค้ดจริงมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับโค้ดที่เล่นหากันมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับมันไม่มีจุดอะไรเขาก็พูดไปนะครับนะครับมันนานแล้วนะครับขอโทษนะครับมันมันปลำปลาจัดนะครับ นะครับเขาคุยได้เห็นแล้วผลกับเราเขาแล้วอ๋อโอเคพี่โอเคโอเค นะครับโอเคนะครับเราก็อ่าเราก็ไปคุยกับลุงเปียกนะเอ้ยลุงเปียกเขาโดนสวดมานะนะครับโดนสวดเกมาลุงเปียกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะองค์นี้นะครับเนาะก็คือสายตรงแถวพระประแดงนะครับมีคนตามอยู่แล้วนะครับเขาก็จะได้รู้ นะครับเขาเขาคือเขาก็จะได้รู้นะครับเขาจะได้แบบเข้าใจไหมครับเขาจะได้ไปออกทางนั้น อ่านะครับเขาก็ไม่ซีเรียสเหมือนกันนะครับ มีคนตามจีบขนาดแต่เขาไม่ได้ปล่อยนะครับแต่เราบ้านใกล้กันเนาะคุยกันทุกวัน นะครับเขาก็เลยใจอ่อนนึกใจอ่อนก็ใจอ่อนมาง่ายๆอย่างนั้นแหละนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ เออนะครับ แล้วพอต่อมาเรื่อยๆครับนะครับ ไอ้โค้ดที่คนนั้นเขาบอกนะครับ โค้ดนะครับ เก๊นะนะครับทุกวันนี้ก็เล่นหากันทั่วไปนะครับจนเป็นแท้ที่ผมบอกนะครับจนเป็นแท้แล้ว นะครับผมก็เห็นเยอะแยะแต่ผมก็ไม่ทะลึ่งไปสวดของใครนะนะครับเราก็แค่รู้นะครับเออนะครับ นะครับเออนะมันเป็นอย่างนี้เนาะนะครับพูดง่ายๆครับก็เหมือนหลวงเหมือนของหลวงพ่อไปที่โค้ดใช่ไหมครับจำได้นะโค้ดหางกระรอกกับโค้ดบางโค้ดไม่เล่นนะทุกวันนี้ก็เล่นกันใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับนะครับของมันหมดครับนะครับของมันหมดมันก็ดันมาเล่นกันอันนี้เข้าใจผมนะ นะครับเออนะครับมันก็นะครับอย่างที่บอกครับนะครับโค้ดบางโค้ดนะครับสมัยนู้นไม่เล่นสมัยนี้มันก็เป็นเกเป็นเป็นแท้กันหมดมันก็ดันมาเล่นกันหมดนะครับผมถึงบอกนะครับนะเหรียญมันไม่ได้เล่นง่ายๆนะพี่ นะครับไม่ได้เล่นง่ายๆ นะครับผมนะผมยกตัวอย่างอีกเหรียญหนึ่งครับหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับเหรียญไอ้ กระบองไขว้ข้างหลังอ่ะปีน่าจะปีสามหก นะครับเห็นไหมครับ โค้ดโค้ดปลาหมึกอ่ะเพื่อนๆพี่ๆเล่นสายนี้คงจะได้ยินนะโค้ดปลาหมึกเขาไม่เล่นกันนะ นะครับแต่เหรียญแท้ นะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะนะครับเนาะ นะครับ เหมือนนะครับเนาะ พระปั๊มออกมาเนาะนะครับปีสามกว่า มันมีการทำพระเกแล้วครับนะครับมันมีการทำพระเกมาตั้งแต่ปีหนึ่งกว่านะครับตั้งแต่อันนี้ผมก็คือ จะผักฟังไอ้ฟังจากคำบอก คำบอกเล่านะปีหนึ่งกว่าเนี่ยมีการทำพระเกเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ นะครับคือหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังเนี่ยนะครับจะมีโค้ดนะครับที่เขาเล่นกันนะนะ และโค้ดเกมจะเรียกโค้ดปลาหมึกอะไรเนี่ยนะครับเนาะนะครับเพราะอะไรครับนะครับ เพราะเหมือนมีคนเอามาขายครับนะครับเอามาขายแล้วแล้วไม่ได้ผ่านพิธีปลุกเสกนะครับ อ่ามีคนต้องการท่านดังเอามาขาย นะครับผมแล้วตอนนี้ก็คือวัดนะครับเขาก็ทำโค้ดออกมาเออนะครับว่าพระผ่านพิธีปลุกเสกมีโค้ดนั้นโค้ดนี้ นะครับแล้วคนที่เอามานะครับเนาะแล้วมันไม่มีโค้ดนะครับมันก็เลยทำโค้ดใหม่ขึ้นมานะครับแต่โค้ดมันไม่เหมือนครับ นะครับมันก็เลยโค้ดปลาหมึกอ่ะมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนโค้ดอ่ะก็คือชื่อเขาแล้วกันนะครับเนาะถูกไหมครับ เนาะนะครับเพราะทุกวันทุกวันนี้นะครับเนาะคนเห็นแก่เงินครับนะครับคนเห็นแก่เงินนะครับคนไอ้นี่มันเยอะนะครับเนาะ คนเห็นแก่เงินเนาะนะครับพอนะครับเนาะ พระปั๊มมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ปั๊มจากบล็อกเดียวกันโรงงานเดียวกันนั่นแหละนะครับเนาะ มาดูกันแค่โค้ดนะครับว่าเออเนี่ยโค้ดวัดออกนะนะครับเนาะ อันนี้โค้ดเสริมนะครับโค้ดเสริมก็นะที่ผมบอกนะครับคำว่าเสริมก็คือเกนั่นแหละสร้างเสริมสร้างนู่นสร้างเนี่ยนะครับเนาะ เออนะครับเนาะวงการพระเสริมคือเกครับนะครับแต่ที่เป็นประเด็นนะครับ เสริมขึ้นมากระแทเฉยก็ถึงบอกไงครับนะครับมัน คำพูดอ่ะมันเป็นมันเป็นความเสื่อมของมันเอง นะครับผมนะมันมัน มันจะพูดเชียร์กันมันก็ไม่น่าพูดแบบว่าคำไอ้เสริมเสริมเนี่ยนะครับเนาะที่เราพูดที่เรารู้กันนะครับ นะครับของเสริมก็คือของเก๊นะครับในวงการพระเครื่อง นะครับผมนะแล้วก็นะครับเนาะที่ผมพูดว่าทำไมผมถึงว่านะครับเนาะพระเก๊มีมาตั้งแต่ปีหนึ่งกว่านะครับนะครับ ก็มีอ้างอิงขออ้างอิงเลยนะอันนี้เป็นลุงนิดนะนะครับเป็นลุงนิดครับนะครับ คือนะครับเนาะลุงนิดเนี่ยนะครับปู่เขาเนาะนะครับปู่ลุงนิดเนี่ยนะครับเป็นนะครับเนาะ เป็นศิษย์ใกล้ชิดของหลวงปู่โตะนะวัดประดู่ฉิมพีนะครับนะครับแล้วก็นะครับปู่วนิชเนี่ยนะครับเป็นคนสร้างพระปีสมเด็จเนาะ สมเด็จปีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนี่แหละนะครับเนาะที่ผมเคยทำคลิปเคยดูนะสมเด็จขาโต๊ะปีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะลุงนิดมีมีเก็บเต็มเลยนะตอนนั้นนะครับนะเพราะปู่เขาเป็นคนสร้าง นะครับผมนะ ผมก็เลยถามอ้าวลุงนิดทำไมถึงตอนนั้นนะครับนะสมเด็จขาโต๊ะของลุงนิดของลุงนิดเนี่ยปีศูนย์กว่าเนี่ยนะปีศูนย์กว่าเนี่ยนะครับเล่นกันไม่กี่พันนะ สมัยก่อนนู้นนะเล่นกันไม่กี่พันครับนะครับเล่นกันไม่กี่พัน นะครับเล่นกันไม่กี่พันนะครับผมก็เลยแซวลุงนิดว่าเอ้าลุงนิดปีทำไมลุงนิดเก็บปีศูนย์กว่า ทำไมหนึ่งกว่าไม่เก็บอ่ะเขาเล่นกันเป็นแสนหนึ่งกว่าปิดตาจัมโบ้อะไรอย่างเงี้ยผมก็พูดประมาณนั้นนะครับนะ ถูกไหมครับว่าปูโต้นะครับปิดตาจัมโบ้นะจัมโบ้นี้เป็นแสนนะครับเออทำไมไปเก็บอะไรศูนย์กว่า นะครับศูนย์กว่าหนึ่งกว่าแพงๆไม่เก็บนะครับ หนึ่งกว่าแพงๆไม่เก็บ นะครับเนาะ เออป่านนี้ก็รวยเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีแบบสามสิบสี่สิบองค์เนี่ยปิดตาจัมโบ้นี่รวยเลยอะไรอย่างงี้นะครับนะ ผมก็พูดประมาณนี้นะครับผมนะ นะครับ เออนะครับผมก็พูดประมาณนี้นะครับว่าเอ้ยนะครับอ่าตรงนี้ทำไมไม่เก็บ ปีหนึ่งกว่าเนาะของหลวงปู่โต๊ะนะครับเนาะเก็บปีศูนย์กว่านะครับ เก็บปีศูนย์กว่ามันไม่ค่อยแพงนะปีหนึ่งกว่าก็สมเด็จนะครับ จัมโบ้เอ้ยไม่ใช่สมเด็จจัมโบ้พระปิตาจัมโบ้อะไรเงี้ยนะครับก็เล่นกันเป็นแสนเนาะนะครับ ก็นะครับลุงนี้ก็บอกว่านะครับนะครับปีหนึ่งกว่าเขาไม่เก็บเพราะอะไรนะครับตอนนั้นมีพระเก๊นะครับหลวงปู่โต๊ะนะหนึ่งกว่ามีพระเก๊ออกข้างวัดครับนะครับ เพราะอะไรนะครับนะคือหลวงปู่โต๊ะท่านดังนะครับ ท่านเป็นที่ต้องการของคนจีนครับนะครับเห็นไหมครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ ท่านจะกินเจนะ นะครับพอพอเทศกาลท่านคือท่านจะกินเจนะนะครับแล้วก็ท่านจะใส่ชุดเป็นพระจีนนะนะครับมีเจ้าแม่กวนองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับมา มาเข้าฝันมามาในนิมิตท่านนะครับเห็นไหมครับ คนจีนก็นะครับเนาะ คือนับถือท่านนะครับเนาะ นะครับคนจีนก็อยากได้พระท่านแล้วก็คนจีนมาเป็นนะครับกรรมการสร้างพระเป็นผู้จัดสร้างพระ นะครับแล้วก็โปรโมทในคนจีนนะครับ มันก็เลยทำให้นะครับพระท่านเป็นที่นิยมครับนะครับแล้วก็นะครับนะคนไทยนะครับเช่นเคยครับ ทำเก๊อันนั้นข้างวัดจริงๆนะครับลุงนิดถึงขนาดพูดว่าคนทำวะคนทำก็เพื่อนเขานั่นแหละนะครับก็อยู่ตลาดภูนะครับ ไม่รู้ยังทุกวันนี้ยังมีตัวตนอยู่ปะนะนะครับนะแต่สมัยก่อนคุยกันหลายปีแล้วว่าตอนนั้นเขายังอยู่นะครับ นะครับอยู่นะครับ ตลาดภู นะครับก็นี่จะพูดให้ฟังนะครับพระเก๊นะเป็นที่ต้องการมาตั้งแต่ปีหนึ่งกว่า นะครับแล้วพระเหรียญเนาะนะครับปีหนึ่งกว่าสองกว่าสามกว่าเนี่ยนะครับเนาะนะครับแพงๆมีหลายรุ่นนะ นะครับแพงๆมีหลายรุ่นนะครับนะแล้วก็นะครับการเล่นหาพระเครื่องมีเงินเข้ามานะครับเพราะหนังสือพระบูมในยุคนั้น นะครับหนังสือพระบูมในยุคนั้นครับนะครับ หนังสือพระทำออกมาถ้าไม่มีคนเล่นพระใครจะซื้อหนังสือพระถูกไหมครับ หนังสือพระบูมออกมานะครับมีพระเครื่องมาแนะนำคนก็ซื้อเพราะเพราะมีคนสนใจในวงการพระเครื่อง นะครับผมนะ แล้วมันก็จะมีครับนะครับ ทำให้นะครับเนาะ พระมันดูยากก็คือนะครับเนาะนะครับ บางทีเนาะนะครับเกจิดังมากๆนะครับเนาะนะทำออกมานะครับก็ออกจากวัดเดียวกันนะครับเนาะต่างกันแค่นะครับเนาะเขาก็เลยมีเห็นไหมครับโค้ดนะครับเนาะมีโค้ดดูนะครับ พระเหรียญเนาะนะครับนอกจากจะดูนะครับโค้ดนะครับ ขอบไอ้ไม่ใช่นอกคือนอกจากจะดูขอบตัดดูนั่นดูนี่ดูนู่นละโค้ดนะครับสำคัญนะครับโค้ดสำคัญ นะครับผมถึงบอกนะครับนะพระเหรียญนะครับเนาะ ดูไม่ง่ายนะนะครับดูไม่ง่ายครับจบไม่ง่ายครับนะครับบางทีก็มันก็มีจุดนั้นจุดนี้นะครับเนาะ ถึงมันจะเหมือนกันก็เหอะนะพี่นะ มันก็เลยเป็นสิ่งที่นะครับเนาะที่อยากจะบอกนะครับนะว่าเออนะครับเนาะ นี่แหละครับเนาะ ที่ผมนะครับจะเล่ากันฟังนะครับเนาะถึงขนาดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนะครับ ผมเป็นเซลล์เนาะสมัยก่อนนะครับเนาะก็นะครับ ได้ยินเรื่องราวนะครับที่เกหลวงปู่หลิวเนาะที่นะครับ ที่แถวพระรามสองแถวท่าข้ามนะครับก็คือนะครับเขาจะทำแบบนะครับ เก๊หลวงปู่หลิวอะนะครับเนาะคือสายหลวงปู่หลิวทำเก๊หลวงปู่หลิวนะปีหนึ่งทำไม่กี่ ทำไม่กี่เหรียญนะเพราะร้านค้าเขาอยู่ข้างๆโรงปั๊มเนี่ย นะครับ ก็เราก็ดูนะก็คือมีคนมีเซียนพระนั่นแหละมาลุมส่องกันนะเซียนพระนั่นแหละครับสั่งทำ ลุมคือลุมส่องกันนะครับเนาะผมก็เลยถามไอ้ร้านค้าว่าเขาทำอะไรกันอ๋อ ดูพระนะครับ ดูพระนะก็คือทำเก๊นะครับนะทำเก๊ก็คือนะครับเขารวบเขาเซียนพระเขา เขาลุมส่องกันดูว่ามีจุดแบบต้องแก้ไขยังไงนะครับก็คือนะครับเนาะนะครับ จุดก็คือจุดจับได้ยังไงนะครับเนาะเออนะครับเนาะ คือ ทำกันแบบปีหนึ่งไม่กี่เหรียญก็อยู่ได้ครับนะครับ ขนาดนั้นนะครับผมเลยเห็นไหมครับ ผมไม่มีเต่าสุขใจมาให้ดูเลยเพราะผมไม่เก็บครับผมไม่เล่นเล่นยากครับนะครับเกฝีมือนะครับ ผมไม่ได้พูดลอยๆนะ สองพันหกร้อย คลิปไปย้อนดูไม่มีครับ เพราะผมไม่ได้เก็บนะครับเนาะเพราะเก๊ดีนะครับเซียนพระสั่งทำเนาะ นะครับอะไรไม่ดีมันก็สั่งแก้ครับ นะครับ เนาะนะครับ เก๊นะครับเห็นไหมครับ ที่ผมมีประเด็นนะครับเนาะเส้นบาร์โค้งบาร์โค้ดไม่คุยกันเลยครับเพราะมันเหมือนจัดนะครับเหมือนจัดครับนะครับที่เขาสวดนะมาสวดแค่โค้ด นะครับก็คิดดูแล้วกันว่ามันทำเนียนได้ขนาดไหนอะนะครับพี่นะครับมันทำเนียนได้ขนาดไหนก็นะครับเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับเนาะอันนี้ก็ประสบการณ์นะครับนะว่านะครับ พระเหรียญนะครับนะครับ ไม่ได้เล่นง่ายอย่างที่คิด นะครับเพราะพระเหรียญส่วนมากนะครับเนาะนะครับ ปั๊มปีเนาะนะครับศูนย์กว่าหนึ่งกว่าสองกว่าสามกว่าที่มีราคา นะครับแล้วช่วงนั้นนะครับนะครับ วงการพระเครื่องนะครับมันกำลังบูมครับนะครับมันกำลังบูมนะครับ แล้วมันก็นะครับเนาะเกิดอะไรขึ้นครับนะครับมีการทำเก๊นะครับทำเก๊ไงก็เก๊โรงงานเดียวกันนั่นแหละ นะครับเก๊โรงงานเดียวกันนะครับ สร้างที่เดียวกันเอาออกมาขาย เอาออกมาขาย มันคือง่ายๆครับบล็อกตัวเดียวกันโรงงานตัวเดียวกันสร้างปีเดียวกัน นะครับแต่เอาออกมาขายโดยไม่ผ่านพิธีปลุกเสกนะครับเขาถึงมีทำโค้ดขึ้นมานะครับเห็นไหมครับสังเกตไหมนะครับมีทำโค้ดขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะนะครับเนาะให้รู้ว่านะครับเนาะ พระรุ่นนี้ผ่านพิธีปลุกเสกนะครับเนี่ยนะครับ ทำโค้ดขึ้นมามันไม่ได้ทำมาเท่ๆครับนะครับมันทำมา ด้วยหลักของเหตุและผลของมัน นะครับเพราะยุคนั้นนะครับคนคิดชั่วนะครับเยอะนะครับพี่นะคนคิดชั่วเยอะครับนะครับเขาไม่ได้สนใจเรื่องอะไร นะครับอะไรได้เงินเขาก็นะครับเนาะก็ว่ากันไปนะพี่ นะครับ ก็นะครับนำมาลงกล้องกันนะครับเป็นเสือหลวงพ่อเรือนนะครับนะวัดคลองด่านนะครับ นี่นะครับ เป็นนะครับเนาะกระดูกแกะนะครับนี่ กระดูกแกะเนี่ยครับจะเป็นเนี่ยเม็ดเม็ดเสี้ยนๆอย่างเงี้ยนะครับเนื้อกระดูกนะครับแล้วก็ต้องดูให้เก่านะครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับดูให้เก่านะพี่นะครับ เรือนท่านอยู่ในยุคนะครับเนาะเป็นศิษย์นะครับอยู่ในยุคหลวงพ่อปานคลองด่านนะเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งศิษย์นะครับเนาะ ออกธุดงค์ด้วยกันอะไรทุกอะไรด้วยไปด้วยกันนะครับฝึกวิชงวิชากับหลวงพ่อแตงก็ไปด้วยกันนะครับตอนนี้นะ แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสองค์ต่อมาจากหลวงพ่อปานคลองด่านนะครับผมนะนี่ นี่นะครับเนาะ นี่นะนะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ